มีท่าเรือ
ท่าเรือ
มีท่าเรือด้วยมีเขื่อนฝั่งซ้ายด้วย เราจะไปไหนนะ
เอาไปพอท่าเรือบอก
ไปท่าเรือเราไปไปไหนวะ
ท่าเรือกับเลี้ยวนี่ไง
ฮะ
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
อ๋อนี่ ตรงนี้คือรถมันสามารถขึ้นมา รถมันวิ่งเข้าไปข้างในได้เนาะ
อืม
ค่ะ
มีโอ้นู่นนู่นนู่นเห็นไหมนู่นรถจอดเต็มแล้วนะ
อ๋อ ค่ะ
โอ้โหมีร้านอาหารมีอะไรด้วยนะเห็นไหมทางขึ้นมาเนี่ย
อันนี้เขาอะไรไม่ให้จอด
โอ้รถเต็มแล้วด้วยนะ
อืม
รถเยอะมากเลย มีเรือนแพด้วยเห็นไหมซ้ายมือเห็นไหมเรือนแพก็มีร้านอาหาร
คืออะไรอ่ะ
ใครไปขี่
โอ้ขี่กันอืมอืม
อืมนู่นน่ะสะพานแขวนอยู่นู่นน่ะสะพานแขวนอ่ะ
ตรงที่ป้านั่นบอก
อืมที่คนขายไอติมวอลเมื่อกี้เขาบอก มันมีสะพานแขวน
ไม่มีทางไปแบบนี้
นี่ เลี้ยวอ่ะ
มันเป็นทางอะไร
มันเป็นทาง ลาด
เป็นทางทางดิน
ทางดิน
โอ้โหมันเลยเจอทางนี้มันเลย ชอบเลยเหมือนกันนะสนุกเลยแหละ
อืม
เดี๋ยวในรถมันยังมาไปจ้า
โอ้แบบนี้มันมีร้านอาหารนะนี่เนาะ
จะไปขี่เว้ยขี่ไปจ้าจ้าเอา
มีร้านอาหารด้วยมี
น้ำมันมันจะหมดอ่ะ
รถเยอะเลยอะ ว้าว มีเข้าเรือมาลง
เติมน้ำมันบอก
ตรงนี้เป็นท่าเรือ โหรถเยอะเลยตรงเนี้ยร้านอาหารเพียบเลย ร้านอาหารเยอะแยะเลย
ไม่ให้ไปแล้ว
อือหือ
เอาขึ้นรถเคยเอาไป
ไม่ไปแล้ว ถึงแล้ว
อันนี้มันลงท่าเรือนะซ้ายมือเนี่ย
อืม
แล้วไอ้สะพานแขวนมันไปทางไหนนะ เออไงเนี่ยสะพานแขวนเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเลี้ยวขวาเนี่ย
สะพานเขื่อนว่ะ
ถ้าลงไปเนี่ยลงไปท่าเรือ นี่ไง
อืม
เนี่ยตรงนี้ท่าเรือ โอ้โหเรือเพียบเลย สะพานแขวนเชื่อมใจเอา
ไปทำไม
นี่ครับทางไปสะสะพานแขวนนะครับเนาะ ทางไปสะพานแขวนครับ ว้าว
โอ้
โอ้
ไปเหรอ
ฮะ
ไป ที่ค้านเอารถมาขำ
อืมโอ้ย เหี้ย
เอาเอาไป ด้านเดี๋ยวเขาก็ปิกมาละ
ค่ะ เบาๆ อืมไก่อะไร
ไปถึงสะพานก่อนแล้วก็กลับรถ
ไม่อย่างไร
เอาเลยแล้วก็
โอ้
อ๋อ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 
ตอนไหนแม่ออยบอกว่าไปมาได้
โอ้ยโอ้ย
อันไหนแม่ออยบอกว่าไปมาได้
อืม
นี่ยังไงมังกรทองไง นั่นแหละ ใครจะมาได้เลย มังกรทอง
มันเป็นบ้านมันอากาศ
อืม
มีน้ำตกด้วยไอ้ยะ
โอ้ รถ
อ้าว
ได้ป่ะนะ
ทางแคบ
เอ้ยคิดเออ
โอ้เข้า
เฮ้ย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 
สี่คูณสองก็ไปได้อ่ะ
สี่คูณสองได้
แต่เป็นสี่คูณสี่นี่ง่ายอยู่อ่ะ
อย่างไรสี่คูณสองหมด
ก็ขับเคลื่อนสองล้อหลังสี่คูณสอง ถ้าสี่คูณสี่คือขับเคลื่อนสี่ล้อ
เอา
มันมีสี่ล้อแต่ว่ามันขับก็สองล้อ
ดูหมด ดูมอเตอร์ไซค์ดู
อ้าวได้ป่ะนะวูด
นะ สบายมาก ชิวๆแค่นี้ชิวๆ
มันล้างรถ มันล้างรถคนเดียวมันปะ
ไปเปียกมาแล้ว
โอ้ คุณเคยปิ้งแล้วคุณกลัว เอาหนักใครมาใครมาหรอกกูนี่มันซ้ำสองกัน มา
เขาเก่งมา
รถ เอ้ารถเก๋งเขายังมาได้เลยดู <laughs> รถเก๋งเขายังมาได้เนาะ
แล้วปัจจัยครับ
ถึงแล้วยัง
เออ
เนี่ยใกล้ถึงแล้ว
รถเก๋งเขายังมาได้เนาะ
มีร้านข้างล่าง
ร้านขายของไม่เรือนแพก็
อ๋อไปไหนเนี่ย
รถเก๋งยังมาได้เลย
มันเลยแล้วเนี่ยอูด
ฮะ
เลยสะพานนี่แล้วเนี่ย
ก็นี่ไงมัน ซ้ายมือนี่ไง
โค้งเนี่ย โค้งเหรอ
อ่า
เขาไปได้เขาเลี้ยวลงมา
อืมนี่ไง
ขนาดลูกเครื่องยังใจล้อเดียวยังมาได้
นี่ไงสะพานอยู่นี่ไง
เอาไปไหนอ่ะ เอาไปไหนนะ
ก็ลงไปสะพานนี่แหละ
แม่นบอก
แม่น ลงไปสะพานนี่แหละ
ไปกำเดียวเนี่ย
ถึงแล้วครับสะพานแขวนถึงแล้ว นี่ไงมีร้านค้าอะไรเยอะแยะเลย ร้านขายของ เยอะแยะเลย นี่ไงรถจอดรถเก๋งยังมีจอดอยู่เต็มเลยข้างล่างนะ
ลูกเก่งยังมาได้
รถเก๋งยังมีเลย
เออไปจอดโน่นนะลงนู่น
มันต้องเต็กสี่คูณสี่ก็ได้
ไปโน่นโน่น
เอาเป็นสี่คูณสองยังมาได้
อ่าดูเลยรถเก๋งอ่ะ
ไปไหน
ไม่กลัวอย่างนั้น
อันนั้น
ถ้าเป็นสี่คูณสองมันไปจ้าอยู่
แล้วครับสะพานแขวนครับถึงแล้วครับ
ตัวหย่อป่ะแม่
โอ้โหดูสะพานแขวนนะดูใหญ่มากเลยนะ
ไอ้ปูไปไหน
ว้าว ใหญ่มากเลยสะพานแขวนเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูกันใกล้ๆหน่อย โอ้ทางมานี่ก็ โหดเหมือนกันนะทางที่เข้ามานะครับ โหดใช้ได้เลย
อันนี้หมดเป็นสักอย่างอ่ะ
แต่รถเก๋งก็มาได้นะ
อาสะพานนี่หมดเป็นสักอย่างอ่ะ
คนตะกี้มาหน่อย
ฮะใช่แล้ว แม่นแล้วดูดูดูสุนัขตัวนั้นนอนดู
เนี่ย
สุนัขนอน
นอนกลางนั่นแล้วมันกลัว
อ่า โอ้โหอยู่สูงมากเลยนะ
ลูกมีปัญญา
โอ้สวยไหม
นี่ครับ ตอนนี้คือกลางสะพานพอดีนะตรงนี้นะ
ลอยแต่ที่
อยู่กลางสะพานพอดีครับ
หน้าตอนล่าง
กลางสะพานพอดีเลยตรงนี้ ดูข้างล่างนะครับ
แล้วสะพานมันแบบ แม่มัน
โอ้ ล้วนนักเหรอ สะพานอะไรนะสะพานแขวน
ไอ้เรื่อง
สะพานแขวนเขื่อนแม่กวง
ก็จะเจ้าอ่ะมันเป็นเหล็ก
นะดูโครงสร้างของสะพานนะ
ใช่ แล้วสะพานนี่มันรับน้ำหนักได้
เป็นสะพานเหล็ก
ไม่
สะพานเหล็กนะ
ไอวิวนักเหรอมันนักเกินสองตันเหรอ
ดูดูโครงสร้างสะพานครับ
ก็ไม่ใช่ค่ะหน้าเอียงเอียงค่ะ
โอ้โหดูเสาอะ สะพานแขวน
วิวมานี่เนอะ
สะพานแขวนเชื่อมใจดูป้ายนะนะ เก็บเขียนป้ายไว้นะ
ไม่เกินสองตัน
สะพานแขวนเชื่อมใจ ห้ามรถเกินสองตันความสูง สองจุดสามศูนย์ เมตร อือหือใหญ่มากเลย ครับผม
ว่าจอดเนี่ย
ใส่รองเท้าเนอะ ไม่ได้นะหินเนี่ยบาด พูดรอดมานะเดี๋ยวพี่ปูไปกัน มานี่มาพี่วินมานี่มา
รถเป็นโฟร์วินแต่
นี่เขาสำหรับลุยเลยใช่ปะ
ไม่แล้ว
แต่คนเป็นโฟร์วิน
มีเรือด้วยนะนู่นเรือข้างล่างนั่นนะมีเรือด้วยนะ ตรงนั้นเขามีเรือด้วยนะมีเรือข้ามฟากด้วยนะ เรือข้ามฟากก็มีนะ
อ่านเดินดี
คนตกเบ็ดกันเยอะเลย
ๆเขาอยากเล่น
ตรงนั้นมีกุญแจแขวนมาเยอะนะตรงนั้นนะ เดี๋ยวไปดูกุญแจนะ เขาเอากุญแจมาแขวนไว้ทำไมเยอะแยะนะเต็มเลยอะ เหมือนกับว่าถ้าใครจะมาเที่ยวสะพานนี้ต้องเตรียมกุญแจมาด้วยครับ เอามาแขวนไว้ตรงเนี้ย เยอะเลยอะ โอ้โหดูกุญแจ
พ่อไม่กับฝรั่ง
ใครเอากุญแจมาแขวนไว้เยอะแยะเนี่ยมีรูปหัวใจนะฮะ
พ่อไม่กับฝรั่งกว่า
อย่ากุญแจทั้งนั้นเลยเลย
เป็นกุญแจเก่าอะ
โอ้ ไอ้ดอกนี่ใหญ่กว่าเขาหมดเลยเนี่ยไอ้ไอ้สีสีแดงเนี่ย กุญแจสีแดงเนี่ยใหญ่กว่าเขาหมดเลย นั่นก็ดอกเล็กๆนะ กุญแจทั้งนั้นเลย ว้าว โอ้ โอ้กุญแจทั้งนั้นเลยครับ โอ้
แกงวิก
เจอเท่านั้นเลย ป่ะ
ไป คุ้มแล้ววันเนี้ย
อ่ะถ่ายให้เราหน่อยถ่ายให้เราหน่อย
ว้า
อ่า นี่ครับ
ถ่ายยังไงอ่ะถ่ายแล้ว
ถ่ายแต่ถ่ายถ่ายเฉยๆนะ คือถ่ายแต่คนอื่นเห็นแต่คนอื่นไงไม่ได้ยินแต่เสียงอะไม่เห็นหน้าตาคนถ่ายไง แต่อยากโชว์หน้าหน่อยเหมือนกันนะ
มันย้อนแสงเธอต้องมาอยู่ตรงนี้
โชว์หน้าตาให้คนอื่นเห็นหน่อย เมื่อกี้ครับกุญแจตรงนั้นมีกุญแจเยอะเลยตอนนั้นนะ
โอเค
ไม่รู้ว่าเขาเอากุญแจมาแขวนไว้ทำไมเยอะแยะ ไปไหม
อืม ซื้อลูกชิ้นไหม
ดูลวดสลิงอ่ะเส้นใหญ่มากเลยลวดอ่ะ
ใช่หรอ เหล็กเปล่า
เหล็กเป็นเหล็กเป็นเหล็กเป็นลวดอะไรสักอย่างนะ
อ่าฮะ เป็นท่อน้ำหรือเปล่า
ไม่ใช่เหล็กนะเป็นพลาสติกนะ เป็นพลาสติกไม่ใช่เหล็ก อ่ะดูดิ เป็นพลาสติก
นะแล้วมันอยู่ได้ไรว่าติ๊กอะ
อ่าเป็นพลาสติก
ใช่มั้ง
จริงๆไม่ใช่เหล็ก อ่าไป
ถ้าซื้อในนี้แพงแน่นอนไปซื้อ
อะไรอะไร
หาซื้อลูกชิ้นของข้างใน
ไงลูกชิ้นทอดไง ขายเปล่าด้วย เอามาแล้วไป
เร็วมาเร็วไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นเดี๋ยวเตียวเปื้อนมดอ่ะเร็วเร็ว
ไป มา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  เราจะกลับแล้วนะ จะกลับแล้ว โอ้รถเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ รถคนคนเที่ยวเยอะแยะเลย
มามามานี่จะไปลอกไปห้ามอยู่
ไปเอามา มา ตรงนั้นนะรถเยอะเลยตรงนั้นนะ
อืม
รถเยอะแหละ
อ่ะแล้วไผ่มาเปิดเพลง
ไปถึงมันกลับแล้วครับ
เพราะเขาก็อยากสนุกไงเขาก็เลยเปิดเพลง
ได้เวลากลับแล้วไป อืม
อาจารย์นั่งหน้าตัวอะ
ครับเอาไว้ดีๆจะไปที่เปิดช่วงดีๆอ่ะโอเค
ไป กลับบ้านเราเนาะ
อือฮึ
กลับบ้านเรากลับบ้านเรา
ได้หลายคลิปในการลง ติ๊กต็อก
ใจมันก็สี่โมงอะ
ยายโทรตัวนะ
แล้วครับออกมาจากเขื่อนแม่กวงแล้วตอนนี้จะกลับแล้วครับ
อือฮึ
โอ้โหมีนักปั่นรถถีบอยู่ข้างหน้าเราสามสี่คันนะ
เอามิวสิกเหรอ แล้วตีเอารถยายเขียวมาตัวแต่
นักปั่นรถถีบนะครับ
ไปไปปั่นปั่น
ตอนเย็นเนี่ยยิ่งตอนเย็นยิ่งคนยิ่งเยอะนะที่เขื่อนเนี่ยเขื่อน
มันลงดอยอ่ะไปไหนแล้วกับมิว
ดูสี่คันนะจักรยานนะลงไวด้วยนะ
โด
ซิ่งมากเลยอ่ะ โอ้
ไม่นะ
ว้าว
นายซิ่งเลย นายซิ่งอย่างนี้วิวที่การมีชมเกม
ว้าวจักรยานซิ่งมากเลยขนาดรถยนต์ยังวิ่งตามไม่ทันเลยนะ <laughs> จะทันละจะทันละ
นิ่งเงียบ
ทำไมไม่ลงเรา